พูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า
ในกรณีที่เราคุยกับชาวญี่ปุ่นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฟังไม่รู้เรื่องฟังไม่ทัน ต้องการจะร้องขอให้เขาพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะเราจะพูดยังไง สดายมาภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟมาแล้วจ้า วันนี้นะคะแต่จะมาแชร์อีกหนึ่งไม่สิสองรูปแบบวิธีการร้องขอให้ญี่ปุ่นพูดให้เราฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในบทสนทนากับชาวญี่ปุ่นนะคะหรือต่างชาติไหนก็แล้วแต่นะคะ แน่นอนว่ามันคงไม่ใช่ภาษาแม่ของเราทั้งสองฝ่ายถูกไหมคะมันอาจจะเป็นภาษากลางที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะซึ่งไม่ใช่ภาษาแม่ทั้งของเขาแล้วก็ของเรานะคะหรือเราอาจจะพูดภาษาเขาเขาพูดภาษาเรานะคะแต่สุดท้ายมันก็ไม่ใช่ภาษาของเราทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในการฟังแล้วฟังไม่รู้เรื่องนะฟังแล้วไม่เข้าใจนะคะมันเกิดขึ้นได้เสมอนะคะ วันนี้แต่จะมาสอน 2 ประโยคนะที่ใช้ร้องขอชาวญี่ปุ่นนะคะเพื่อให้เขาพูดให้เราฟังอีกครั้งหนึ่ง โดยวิธีการที่แต่จะสอนในวันนี้นะคะ เราจะต่อยอดจากคำว่าโอเนไงชิมัสโอเนไงชิมัสที่เป็นประโยคเดียวใช้ได้ทั้งชีวิตที่แต่เคยแชร์ไปก่อนหน้านี้ในหลาย ๆ คลิปแล้วนะคะ แล้วก็เข้าใจว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะท่องจำแล้วก็นำไปใช้ได้แล้วใช่ไหมคะถ้ายังนึกไม่ออกนะคะให้กลับไปดูคลิปก่อนๆหน้านี้นะคะ ไปทบทวนอันนั้นก่อนแล้วก็ค่อยมาต่อยอดที่คลิปนี้นะคะ สำหรับวิธีการแก้ปัญหากรณีที่ฟังญี่ปุ่นไม่รู้เรื่องแล้วเราต้องการให้เขาพูดให้เราฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะเราจะใช้ประโยคโอเนไงชิมัสเนี่ยเป็นตัวชูโรงนะคะ โดยเราจะเพิ่มคำศัพท์เข้าไปข้างหน้ามันค่ะคำศัพท์แรกที่เราจะเพิ่มเข้าไปข้างหน้าก็คือคำว่า โมอิไก โมอิไก เราจะต้องจำเพิ่ม2คำด้วยกันนะคะ ก็คือคำว่าโมกับคำว่าอิไกนะคะคำว่าโมเนี่ยจะมีความหมายว่าแล้วหรืออีกนะคะ ส่วนคำว่าอิไกมันจะแปลว่า1ครั้งนะคะ พอสองคำนี้มารวมกันเป็นโมอิไกจะแปลว่าอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ คราวนี้เราจะเอาคำว่าอีกครั้งหนึ่งวางข้างหน้าคำว่าโอเนไงชิมัสนะคะ ก็จะเป็นโมอิไกโอเนไงชิมัส โมอิไกโอเนไงชิมัส จะมีความหมายว่าขอความกรุณาเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเรากำลังพูดกับเขาโดยบริบทก็จะบอกเขาเองว่าให้เขาพูดอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ สำหรับประโยคที่2นะคะ ก็จะมีความหมายว่าอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าเป็นคำศัพท์อีกคำศัพท์หนึ่งนะคะ ก็คือคำว่าโมอิจิโด โมอิจิโดคำว่าโมมาอีกแล้วนะคะ เป็นโมเดียวกับคำเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ แต่อีกคำหนึ่งที่เราจะต้องจำก็คือคำว่าอิจิโด อิจิโด อิจิโดก็แปลว่า1ครั้งเหมือนกันค่ะ นั่นหมายความว่าพอมันรวมกันเป็นโมอิจิโด โมอิจิโดก็จะมีความหมายเหมือนกับโมอิไกที่แปลว่าอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ พอรวมกันเป็นประโยคสมบูรณ์นะคะ ก็จะกลายเป็นโมอิจิโดโอเนไงชิมัสโมอิจิโดโอเนไงชิมัสนั่นเองค่ะ ความหมายเหมือนกับคำว่าโมอิไกโอเนไงชิมัสก็คือ ขอความกรุณาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขออีกรอบได้ไหมคะ นั่นเองค่ะ สำหรับรูปแบบในการนำคำว่าโมอิไกโอเนไงชิมัสกับโมอิจิโดโอเนไงชิมัสไปใช้นะคะ ใช้ได้กว้างมากๆเลยนะคะ ก็คือไม่ว่าเขาจะทำอะไรอยู่ก็ตามนะคะ ถ้าเราพูดประโยคนี้มันจะมีนัยยะสื่อบอกว่าให้ทำสิ่งนั้นที่เขากำลังทำอยู่เมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ นั่นหมายความว่าถ้าเรากำลังคุยกันอยู่แล้วเราบอกเขาว่าโมอิจิโดโอเนไงชิมัสแบบนี้เขาก็จะรู้ไปโดยปริยายว่าขอให้เขาพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือนะคะถ้าเขากำลังสอนเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งกำลังสาธิตวิธีการทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราเห็นแล้วเราตามไม่ทันมองไม่ทันอย่างเงี้ยเราก็บอกเขาว่าโมอิจิโดโอเนไงชิมัสหรือโมอิไกโอเนไงชิมัสอันไหนก็ได้นะคะเขาก็จะรู้ทันทีว่าอ๋อให้ทำพฤติกรรมเมื่อกี้ที่เขาเพิ่งทำไปเนี่ยให้เราดูอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะคราวนี้นะคะทริคอีกทริคหนึ่งในการพูดประโยคนี้นะคะ ด้วยความที่ช่วงแรกๆเนาะเราอาจจะต้องจำอะไรหลายๆอย่างอย่างวันนี้เราก็มีคำศัพท์3คำที่เราจะต้องจำถูกไหมคะในการจำคำศัพท์นะคะบางทีอากับกริยาหรือว่าท่าทางอาจจะช่วยได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดประโยคนี้นะคะอยากให้เรายกนิ้วหนึ่งนิ้วนะนิ้วนี้นะไม่เอานิ้วอื่นนะให้ยกนิ้วหนึ่งนิ้วขึ้นมาเพื่อสื่อว่าเอ้ยหนึ่งครั้งหนึ่งแบบนี้เนาะแล้วก็โค้งไปด้วยในระหว่างพูดนะโมอิจิโดโอเนไงชิมัสนะคะโมอิไกโอเนไงชิมัสแบบนี้นะคะคำว่าโอเนไงชิมัสกับกริยาโค้งคำนับแบบนี้อยากให้เราจำให้มันเป็นแพ็กเกจคู่กันนะคะ ถ้าพูดโอเนไงชิมัสก็มีการก้มโค้งลงนิดนึงแสดงความสุภาพแสดงการร้องขอประมาณนั้นนะคะ วันนี้สั้นๆง่ายๆนะน่าจะเป็นประโยชน์มากๆนะคะในการนำไปใช้ในฉากและเหตุการณ์ที่กว้างกว่าเดิมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย อย่าลืมนะคะ ใครที่ชอบวิธีการเรียนภาษาด้วยการเรียนแบบแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไต่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย มาตาเน ในกรณีที่เราคุยกับชาวญี่ปุ่นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฟังไม่รู้เรื่องฟังไม่ทัน ขอพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่านะคะ ต้องการจะร้องขอให้เขาพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะพูดยังไง